ไทยจำกัด ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุจับตราแปลงสีฟันคู่โดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชูจำกัดและผลิตภัณฑ์เอว่ายกห้า
อ่ะยกนี้จัดหนักนะครับศรีสะเกษนวดชายโครงตัดลำตัว ยิงขั้วหัวใจยังทนได้ครับอินโดนีเซีย อย่างว่าครับเขาพิกัดใหญ่เวทใหญ่ๆ โดนเท่าไหร่ก็เอียงไปเอียงมาเด้งหน้าเด้งหลังเป็นตุ๊กตาล้มลุกและมีสวนครับบางจังหวะ
ยกนี้ต้องได้เยอะๆครับเพราะว่าทั้งหมด เตรียมไว้หกยกเท่านั้นครับ ต้องจัดให้หนักครับจัดให้เต็มจัดให้หนัก ระวังสวน
แม่ก้มต่ำแล้วครับอินโดนีเซียต้องงัดต้องหงายหมัดขึ้นครับโยกไปโยกมาครับเอาแล้วครับตื้อแล้วครับศรีสะเกษโอ้ยโดนหมัดเดียวนี่เอียงเหมือนกันครับ
โอ้โห หมัดเดียวของเขาที่ทำเราเอียงเลยนะครับอย่าประมาทนะครับ
ดูครับ
ดูครับแหมทำท่า
มีทามีทาย
มั่นใจ
มียั่วมียวนครับ
ฮะ
ด้วยความใหญ่ครับ ศรีสะเกษต้องทำงานหนักขึ้นต้องทำงานหนักขึ้นครับ
โอ้ยเอาหัวขวิดเลยครับอินโดนีเซีย
เตือนไหมครับกรรมการเตือนแล้ว
นี่ครับหันตะแคงข้างเป็นวัวชนนี่ไม่ได้ครับเอาหัวขวิดเลยครับ
ต้องระวังศีรษะด้วยนะครับโอ้โห
วิชามารมาแล้วครับอินโดใช้วิชามาร แม่
เห็นชัดเจนครับลูกเมื่อสักครู่เอาครับขวิดได้ขวิดไปครับก้มต่ำต้องงัดต้องหงายขึ้นครับศรีสะเกษ เจ้าทิศแหลมเอา เข้าเชือกอย่าให้หนีออกมาครับดูครับ ดูการดึงตัวเองครับทำไหลทำร่างกายให้แคบลงครับอินโดนีเซีย
ก็ถือว่าถือว่าผลงานเต็มที่แล้วนะครับยกนี้โอ้ยถ้าโดนได้ยุ่งเหมือนกันครับ
ถือว่ามี
แม่เฉียดคิ้วไปหนึ่งมิลเท่านั้นครับหมัดเมื่อสักครู่โอ้โหลมพัดผ่านนี่วูบเลยครับ
แต่ละหมัดนี่หวาดเสียวจริงๆเลยนะครับที่โดยสมันจุนไทยออกมาเนี่ยของเราต้องใส่เป็นชุดครับเอาลงหรือเปล่าศรีสะเกษ
กรรมการเตือนแล้วครับเตือนว่ากด
มาทุกอย่างครับเริ่มจะช้าลงนะครับอินโดนีเซีย
ครับ จากหัวชนมาเป็นกดนะชกจากอินโดนั้นโดนเตือนสองครั้งนะครับ
โดน
หนึ่งคือเจตนาใช้หัวชนสองกดศีรษะนะครับมาถึงยกสุดท้ายครับ ขอบคุณบริษัทโกมิสโปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนพิมพ์แสนน้ำตราโปยเซียน
โอ้
บริษัทโปรตีนโพแทสเซียม
โอ้โหเด็ดขาดมากครับลูกนี้
โอ้โห
ดูไม่ทันเลย
ขวาบวกครับ
สุดยอดครับ
โดนขวาบวกเต็มๆครับ แม
ยาวเหยียดไป่เลยครับ
ดูสิครับ
ห้า
อ้าวอ้าวไม่ไหวครับโอ้โห
ไม่ไหวครับ จบแล้วครับ จบแล้ว แม่สะใจแฟนครับ
เปรี้ยงเดียวครับ
สะใจเจ้าแหลมด้วยนะครับที่น็อกได้
โอ้โหเป็นใครก็ต้องลงครับลูกนี้โดนขวาเต็มๆครับ
ล้มยักษ์ครับรายการนี้ถือว่าล้มยักษ์
โอ้โห เดี๋ยวขอภาพช้าเลยครับช่องเจ็ดสี
ครับ พักก่อนครับหลังโฆษณาชมภาพเด็ดครับช็อตเด็ดของเจ้าแหลม